สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าชัยรังสีนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดแห่งนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชัยรังสี มงคลทศพลมหากรุณาสาครนะครับ หรือหลวงพ่อใหญ่ชัยรังสีนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ณวัดแห่งนี้นะฮะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับก็มีศิลปกรรมที่ ผสมผสานกันหลากหลาย ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ภายในวัดจะมีความสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
ภายในวัดป่าชัยรังสี จะร่มรื่นไปด้วยแมกไม้นานาชนิด บนเนื้อที่กว่า 200 ไร่ ให้ความรู้สึกสงบร่มเย็นแก่ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ภายในวัดมีอาคารและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามแปลกตา รั้วพระอุโบสถถูกออกแบบให้เป็นรูปพญานาค ล้อมรอบพระอุโบสถทั้งสี่ด้าน ซึ่งมีความสวยงามและแปลกตา พระอุโบสถมีลักษณะเป็นแบบสองชั้น ชั้นล่างสร้างด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ ส่วนชั้นบนเป็นไม้เนื้อแข็งมีลักษณะสวยงาม หลังคาซ้อนกันแบบสามชั้น ยอดจั่วประดับด้วยกาแล ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระประธานคือ พระพุทธชัยรังสีมงคลทศพลมหากรุณาสาคร หรือหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งเป็นพระประธานที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง และภายในโบสถ์ยังมี พระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ให้สักการะบูชากันเพื่อเป็นสิริมงคลกันอีกด้วยนะครับ และนี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น Unseen Thailand ของจังหวัดสมุทรสาคร ท่านที่มาจังหวัดสมุทรสาครก็อย่าลืมแวะมาสักการะหลวงพ่อใหญ่ชัยรังสี ณวัดป่าชัยรังสีแห่งนี้ด้วยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ